สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับวันนี้นะครับก็จะพามาดูรถมือสองอีกแล้วนะ นะครับรถ เป็นรถบ้านนะครับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะ นี่นะอยู่ข้างหลังผมนะครับเป็นกระบะแคปนะครับคันนี้เป็น isuzu tfr นะ อ่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะยังไงกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆไปมันจะได้ทันนะ นะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขอกลับกล้องรีวิวเลยดีกว่าเนาะ ไปครับ นี่ครับเป็นป้ายจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับบสี่หกแปดเก้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ภาษีสองห้าหกห้านะนี่นะครับภาษีนะครับ อ่าครับเล่มทะเบียนอยู่กับนี่นะอยู่กับผมแล้วนะครับชุดโอนครบนะครับวันนี้นะ อ่าเป็นรถปีสองห้าสามสามนะครับนี่นะ isuzu นะครับคันนี้ น้ำมันดีเซลนะ สีเทาสีตรงเล่มนะครับ ภาษีนะครับนี่ครับ หน้าสิบแปดนะครับนี่นะอ่ารถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่อำเภอหล่มเก่านะ มีกันชนหน้านะครับคันนี้ สีดีนะผมว่าสีใช้ได้เลยนะครับ เป็นรถเป็นรถ เดิมๆนะฮะ อ่ากระจกดีครับ นี่กระบะหลังนะนี่นะครับกระบะหลัง อ่าเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับเปิดให้ดูนะ ครับกระบะหลัง มีราวด้วยครับเดี๋ยวดู คัสซีต่างๆนะ อืมคัสซีนะ อันนี้มียางอะไหล่ด้วยนะครับหนึ่งเส้นนะอันนี้ยาง ยางก็ดอกดีเหมือนกันนะคันนี้นะครับ เป็นสีบางๆนะครับเนี่ยเนาะ มีกันชนหน้ากันชนหลังนะ นะครับ ไปดูใต้ท้องรถหน่อยนะ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวลองเปิดฝา ท้ายนะครับเป็นเป็นตัวสองจุดนะตัวนี้นะ นี่ครับ อืม ก็ใช้ได้เลยครับวันนี้นะเป็นรถเดิมๆนะครับรถที่เขาใช้งานอยู่นะ รอบๆคันก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปลองทดลองขับขี่ดูนะ บางๆนะครับอันนี้เดิมๆนะ อ่าเดี๋ยวดูฝั่งคนนั่งข้างนะครับนี่นะ อันนี้เป็นกระจกมือหมุนนะ ใช้งานได้ปกตินะ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคไปเดี๋ยวผมไปลองทดลองขับกันดูก่อนเนาะ เนี่ยนะครับภายในนะ อ่าครับ ตัวเป็นสนิท ก็ประมาณนี้นะ เลขไมล์อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ สามนะครับอ่า สำหรับ isuzu tfr คันนี้นะ อ่าเกียร์ธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาลองทดลองขับกันดูเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูกระจกนะครับ เนี่ยครับกระจกขึ้นได้ไม่มีปัญหานะครับ ใช้ได้นะกระจกนะครับเป็นแบบมือหมุน อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงสักหน่อยนะ ไปกุญแจมานะครับก็ นี่นะเออเบาะดีครับวันนี้เบาะดีอยู่ครับเออ เบาะดีเบาะดีคอนโซลดีอ่าเดี๋ยวลองไป ฟังเสียงกันสักหน่อยนะนี่เบรกมือ เบรกมือโอเค แอร์ไม่เย็นนะคันนี้นะ โอ้สตาร์ททีเดียวติดเลยสตาร์ทง่ายนะครับคันนี้ อ่าสตาร์ทง่าย โอเคเดี๋ยวลองไปทดลองเกียร์กันหน่อย อ่า อ๋อเครื่องดีเครื่องนิ่มเลย อ่าเฮ้ยพวงมาลัย ไม่ไม่ power นะแต่ว่ามันมันเบานะครับ พวงมาลัยไม่ power นะแต่เบา เนี่ยฮะ พวงมาลัยไม่ power แต่ว่าเบามากครับ เนี่ย ผมขับมือเดียวนะครับวันนี้อ่า เครื่องดีครับนี้เลขไมล์ขึ้นนะ อ่า เกียร์สองครับนี่นะเกียร์สองละ ลองขับไปดูกันเลยจะๆกันเลยทีเดียว นะ อืม ครับ อ่าไฟเลี้ยว ติดนะนี่ผมขับมือเดียวนะครับเนี่ยพวงมาลัยก็ธรรมดาแต่ว่าเบามากอ่ะนะเนี่ยนะ ไม่มีปัญหาเลยเลี้ยว มุมแคบๆได้ขับได้ขับนิ่มอ่ะ อ่า ไฟเลี้ยว ติดปกติ อ่า อืมรถ เป็นปีสองห้าสามสามนะคันนี้นะเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับนะ อ่า เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับไม่หลุดไม่หลวมวิ่งทางไกลได้ไม่มีปัญหานะคันนี้นะเขาใช้งานอยู่นะเป็นรถบ้านเลยนะ อ่า จะมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกัน อืมโอเค อืมเกียร์ไม่มีปัญหาเดี๋ยวลองเกียร์ถอยให้ดูนะ นะครับ นี่ครับเกียร์ถอยนะ อ่านี่ครับ เข้าได้ทุกเกียร์ครับแอร์ไม่เย็นนะคันนี้นะ อ่า หรืออยากจะดูมุมไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะผมส่งรูปไปในไลน์ให้ได้นะครับ อ่ะ ก็อย่าลืมนะครับขอกำลังใจในการกดถูกใจใต้คลิปไปดูให้สักหนึ่งครั้งนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถสวยๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน อ่าเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะ นะครับ นี่ครับ อืม เครื่องนะอ่ะเดี๋ยวดูหม้อน้ำสักหน่อย อ่า ก็ปกตินะ อืม ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเดินเบาได้ปกติไม่มีปัญหานะครับคันนี้วิ่งทางไกลได้นะคันนี้ อ่า ก็สำหรับ isuzu tfr คันนี้นะครับเจ้าของนะครับก็เปิดราคาไปที่ แปดหมื่นเก้าพัน นะก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับถ้าสนใจก็สามารถโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้โดยตรงนะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์เจ้าของรถนะครับไว้ที่ชื่อคลิปเลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายกันเองก่อนยังไงกดติดตามไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ กดติดตามแบบนี้นะเพื่อไม่พลาดนะเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ